ขออนุญาตลบเพื่อนที่ไม่ให้ยืมตังค์ ฟ้าครึ้มมาแต่เช้า ราวกับจะทำนายถึงความรู้สึกของเจน นามสมมุติ ที่กำลังปั่นป่วนอยู่ในใจ เจนกับเมย์ นามสมมุติ เป็นเพื่อนสนิทกันมาตั้งแต่เรียน โรงเรียนบ้านดอนด่านใน ทั้งคู่ผ่านเรื่องราวต่างๆมาด้วยกัน แต่ความสัมพันธ์ที่เคยแนบแน่น กลับเริ่มสั่นคลอนเมื่อไม่นานมานี้ วันนี้เอง ที่เจนเดือดร้อนจริงๆ เงินช็อต ต้องการเงินก้อนหนึ่งด่วน เพื่อใช้จ่ายภายในบ้าน เจนจึงตัดสินใจขอความช่วยเหลือจากเมย์เพื่อนรักคนนี้แต่คำตอบที่ได้ กลับทำให้เจนรู้สึกเหมือนถูกตบหน้า ขอโทษนะเจน ตอนนี้ฉันก็ไม่มีเงินเหลือเลยจริงๆ เมย์ตอบด้วยน้ำเสียงที่ดูไม่ค่อยเต็มใจนัก เจนรู้สึกผิดหวังอย่างบอกไม่ถูก เธอไม่เคยคิดว่า เมย์จะปฏิเสธเธอได้ขนาดนี้เธอรู้ดีว่า เมย์มีเงินเก็บพอสมควร เมื่อวานยังไปซื้อของตั้งเยอะที่เดอะมอลล์โคราช อาทิตย์หน้าจะไปเที่ยวต่างจังหวัด แต่ดูเหมือนเพื่อนรักคนนี้จะไม่ให้ความสำคัญกับความเดือดร้อนของเธอเลย คืนนั้น เจนนอนไม่หลับ คิดวนไปวนมา ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น เธอรู้สึกว่ามิตรภาพที่เคยสวยงามกำลังจะจบลง เธอพยายามหาเหตุผลให้เมย์แต่ก็ทำไม่ได้สักที สุดท้ายแล้ว เจนก็ตัดสินใจทำในสิ่งที่ยากที่สุด นั่นคือการ ลบเพื่อน เธอรู้ดีว่าการตัดขาดความสัมพันธ์กับเพื่อนรัก เป็นเรื่องที่เจ็บปวด แต่เธอจำเป็นต้องทำเพื่อปกป้องหัวใจตัวเอง หลังจากตัดขาดความสัมพันธ์กับเมย์ไปแล้ว เจนก็รู้สึกโล่งใจขึ้นมาบ้าง แต่ก็ยังคงมีความรู้สึกเศร้าเสียใจปะปนอยู่บ้าง เธอเข้าใจว่ามิตรภาพที่ดีนั้นหาได้ยาก และการสูญเสียเพื่อนไปเป็นเรื่องที่เจ็บปวด แต่เธอก็เชื่อว่าการตัดสินใจของเธอในครั้งนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้อง เจนเริ่มต้นชีวิตใหม่ ด้วยการหันมาพึ่งพาครอบครัว และเพื่อนคนอื่นๆที่มีความจริงใจต่อเธอมากขึ้น เธอเรียนรู้ที่จะเข้มแข็ง และเผชิญหน้ากับปัญหาต่างๆด้วยตัวเอง มิตรภาพนั้นสำคัญ แต่การรักษาความสัมพันธ์ที่ไม่ดีต่อสุขภาพจิต ก็เป็นเรื่องที่จำเป็นเช่นกัน บางครั้ง การตัดสินใจ ลบเพื่อน อาจจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด ที่มา สาวน้อยหน้าใส เรื่องเล่าชาวตำบลด่านใน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมมิตรภาพ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมความสัมพันธ์ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมชีวิต 5 ข้อคิดจากเรื่อง ขออนุญาตลบเพื่อนที่ไม่ให้ยืมตังค์ 1. มิตรภาพแท้ ต้องอยู่บนพื้นฐานของความจริงใจ เมื่อเพื่อนเดือดร้อน การช่วยเหลือกันยามยาก เป็นสิ่งสำคัญ หากเพื่อนไม่ยอมช่วยเหลือ แสดงว่ามิตรภาพนั้นอาจไม่แข็งแรงพอ 2. การให้ความสำคัญกับความรู้สึกของผู้อื่น การที่เมย์ไม่ยอมช่วยเหลือเจน แสดงให้เห็นว่าเธอไม่ได้ให้ความสำคัญกับความรู้สึกของเพื่อนเท่าที่ควร 3. การเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง การตัดสินใจ ลบเพื่อน เป็นเรื่องยาก แต่บางครั้งก็จำเป็นเพื่อสุขภาพจิตของตัวเอง 4. การสร้างความสัมพันธ์ใหม่ หลังจากตัดขาดความสัมพันธ์ที่ไม่ดีแล้ว การเปิดใจรับมิตรภาพใหม่ๆ ก็เป็นสิ่งสำคัญ 5. การพึ่งพาตัวเอง การเรียนรู้ที่จะแก้ไขปัญหาด้วยตัวเอง จะทำให้เราเข้มแข็งขึ้น ข้อคิดเพิ่มเติม การให้ยืมเงินเป็นเรื่องละเอียดอ่อน ควรพิจารณาถึงความสัมพันธ์และความสามารถในการชำระหนี้ของอีกฝ่าย การขอความช่วยเหลือจากผู้อื่น ก็เป็นเรื่องปกติ แต่ควรเลือกขอจากคนที่เราไว้ใจ และมีความสามารถในการช่วยเหลือได้จริง การมีเพื่อนที่ดีเป็นสิ่งสำคัญ แต่การมีตัวเราที่เข้มแข็ง ก็สำคัญไม่แพ้กัน สรุป เรื่องราวของเจน สอนให้เราเห็นว่ามิตรภาพนั้นสำคัญ แต่การรักษาความสัมพันธ์ที่ไม่ดีต่อสุขภาพจิต ก็เป็นเรื่องที่จำเป็นเช่นกัน การตัดสินใจ ลบเพื่อน อาจจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดในบางสถานการณ์ แฮชแท็กมิตรภาพ ความสัมพันธ์ การตัดสินใจ ชีวิต เรื่องเล่า โปรดติดตาม เรื่องเล่าชาวตำบลด่านใน ทางช่อง YouTube banpedclub ทุกวันที่นี่ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนได้เลยจ้า